If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับกลุ่มแกรนแจ็คพอตนะครับผมบายอาติสล็อตนะ วันนี้ก็อยู่กับ12 iwinr เช่นเคยเลยนะครับผมแล้วเรามาดูดีกว่าในกลุ่มเขาแจ้งเกมอะไรนะครับผมก็มีเกมใหม่มาด้วยว่ะวันนี้ แต่ยังก่อนยังไม่อยากลองของนะครับกูโดนไป 5,000 <laughs> spoil ก่อนเลยโดนไป 5,000 ในที่เกมใหม่ เอาโอเคครับผมมาดูกันรอบ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มนี้ในน้องแมวกับน้องไก่นะครับผม ใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมพูดคุยกันในกลุ่มนะครับลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะครับผม เลื่อนเราไปดูเลื่อนเราไปดู กูหาเกมแป๊บหนึ่งแมวกูอยู่ไหนวะ อ้าวไอ้เหี้ยแมวหายเอาเรื่อง โอเคเจอแล้วจะทิ่มตาบอดอยู่แล้วท่านผู้ชม <laughs> มาก็คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะผมไม่สนับสนุนให้เล่นตามดูเพื่อบันเทิงเท่านั้นนะ Lucky Neko เนโกนำโชคภาษาไทยเหี้ยแปลได้ไงวะ มาเพื่อนเอ่ยพกมา200นะครับผม bet 3 บาทพอแล้วกัน ลำดับแหลมๆ ชาติไป10 ดอก เลื่อนไปลูกเลื่อนไปลูกเบลอซูชิก่อนครับ เรียกน้ำย่อย เรียกน้ำย่อย นานจังวะ มันหมุนลูกมันหมุนช้าแปลกๆช้ากว่าเกมอื่นเลยนะเราก็เล่นเกมอื่นมากเกินนะครับแมวไม่ค่อยได้เล่นอุ้ย สวยงามครับผมแมวทองมา355จังหวะนี้ลูกเอเรียงรายลายล้อมโอ้โหอีกทีหนึ่งเป็นไงล่ะครับผม แต่ดังโผล่เลยทีเดียวเชียวเสียงมาได้แรงอกเหลือเกินจังหวะนี้ซูชิไปหนึ่งที โอ้โห10 บวกเคครับผมสวยงาม เวลี่กูดเลย400กว่าบาทเลยเมื่อกี้ ไหลจัดไหลจัด493นะ เอาดิ มาว่ะมาโอ้โหมาอีกครับผมแมวทองท่านผู้ชม336เอาเรื่องจัด แมวทอง2รอบติดแต่มันคิดดูแล้วกันนะครับผมช่วงเวลานี้ไหล เอาไปเลย4ดาวก่อนนะครับ ดูว่าจะเหมือนเกมนู้นหรือเปล่านะไดโนเสาร์เวน ไดโนเสาร์เวนย่างไงต่อลูก อย่างนั้นแหละครับผมแตกวายแตกวายแล้วซูชิบอกลูกเอต่อครับจังหวะนี้ตอนที่2ตอนที่2โอ้โห ตีชิงฉาบกระหล่ำปีกันเลยสีแดงแรงฤทธิ์เหลือเกินแสงมันจ้าซะเหลือเกินดอกนี้ว่ายังไงเพื่อน94ไอ้เหี้ยเอ๋ยมึงแตกแล้วโหดมึงโกรธกันแต่ว่ามึงแจกแค่94 บาทนั้น <laughs> <laughs> กูอยากสำลักน้ำตายแป๊บหนึ่ง มาครับผมเพิ่ม bet กันหน่อยแล้วกันนะครับเพิ่มความเสียวซ่านในร่างกายยังไงโอ้โหกดมาแล้ว ไหลดิไหลไปครับโอ้โหแสงนี้ว่ายังไงล่ะลูก ย่างกับแบบ เล่นตอนกลางคืนอารมณ์เหมือนแบบแดดจ้าตอนเที่ยงเลยนะโป๊ะเข้าไปหนึ่งทียังไงครับผม88จังหวะนี้ไหลเรียง ไล่ลินใบพัดบวกเคประสบภัยโอ้โหดอกดีมาท่านผู้ชมสวยงามสวยงามคือไวเชื่อมสวยจัดสวยจัด ตัวแพงครับท่านผู้ชมตรงนี้โอ้โหสีแดงเป็นไงล่ะครับผม พูดไม่ทันและแตกเร็วเหลือเกิน ไอ้เหี้ยไม่ขึ้นฟรีไม่เป็นไร แตกในก็ได้แตกนอกก็ดีจังหวะนี้ได้ไปเท่าไหร่เนาะ 1,063 นะครับ แจมแมวแจมโบะแจมบะกันเลย เอาดิเอาดิเริ่มมาแล้วว่ะทุนเริ่มมาแล้วว่ะมา30หมุน30โชะ ชะ อายา สาว่าเม็ดแล้วเม็ดโปรแล้วหรือเปล่า อยากมาอยู่เฮียมันโปรแล้วโอเคคูณ4ก็เอา bet 30นี่จ่ายแพงนะท่านผู้ชมเอ๋ย โรบะยังไงครับลูกคิวลูกคิวแล้วต่อแล้วยังไงต่อเลข10มันต้องมาแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยใครจะมา shake hand ต่อไหมตึบตึบตับตับ scatter scatter ยังไม่มาลูกเจมาก่อนว่ะชิงตัดหน้านะครับผมชิงลงมือ เปิดซิงกันก่อนกันเลยทีเดียวเชียวจังไปโอ้โหไม่มีว่ะ scatter กู ไม่เป็นไร400นะครับผมดอกนี้แช่แมวกันเลยแช่แมว โบบะโบบะอย่างนั้นแหละลูกสวยงามสวยงามไหลลงมาลูกแมวร้องอาร์กันเลยทีเดียวเชียวลูกคิวมาจังหวะนี้204นะครับผมไหลเรียงไล่เรียงไปอีกลูกเจบอกเลข10โอ้โหเอาสุดเอาสุดเน้นสุดเน้นสุดไปหนึ่งทีท่านผู้ชมคูณ6เมื่อกี้ เอาเรื่องจัด มาดิมากูบอกเลยยุทธกูเจิม9วัดเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ครับ โบรเข้าไปทำบุญปล่อยวัวปล่อยควายเรียบร้อยแล้วนะแตกดีเหลือเกิน เกี่ยวไปไว้ซะ <laughs> บุญเยอะบุญเยอะนะหนับหนุนให้เขาทำบุญ มา เจอยุทธเจอมันยังไงล่ะมึงคูณ8เข้าไปโอ้โหเสียงกูแสบหู พูดเองแสบเองจังหวะนี้แสงมันจ้าทะแยงตาซะเหลือเกิน288จังหวะโอ้โหซูชิแซลมอนเต็มปากเต็มคำนะผมมาด้วยดอกเจบวกชิงฉาบกระปีสีแดงโอ้โห ใช้ชิงใช้ฉาบไหมไว้สัตว์ <laughs> โอ้โหเอาเรื่อง 4,200นะครับผม มาแล้วว่ะ50เลยแล้วกัน50เลยแล้วกันแตกหมื่นไหมแตกหมื่นไหมเพื่อน ไหลๆไปอย่างนั้นแหละ30ลองเชิญก้อนเป็ดสูง ทำเส้นมาเรียนใหม่แล้วกูจังหวะนี้ฮัลโหล มันมีสัญญาณตอบรับเลยนะผม โอ้โหเอาดี มันสุดแบบเบอร์สุดเบอร์แบบนี้ไงลูกโอ้โหแซลมอนยัดปากไปหนึ่งคำยังไงล่ะครับผมคำโตพอไหมน้องมากี่หนึ่งที206 207ดิ รวมกลายเป็น 2,250 เลยเอาดิมา bet 100เลยละกันไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านผู้ชมมันไหลดีเหลือเกิน เรามาหยอดน้ำข้าวต้มกันดีกว่าว่ะสูตรหยอดน้ำข้าวต้ม ข้าวท่วมข้าวท่วม ไอสัตว์ทรัพย์สินกูเริ่มไหลออกแล้วตอนนี้เพิ่งเทมาเล็กเดียวเม็ดละลาวไหมนี่ bet 100ชิงฉาบชิงฉาบ มันใช้ฉีกใช้ฉาบหรือเปล่าวะนั่นน่ะ กูเห็นเป็นโคมระยะหรือเปล่านะโคมระยะสีแดง นะเรียกเป็นฉาบเฉยกูฮัลโหล โอ้โหไอแมว ใจเย็นลูกพี่อย่าเพิ่งดูดคืนเลยขอร้อง โอ้โหเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมหมุนแบบดังแป้ว เสียงว่าวอ่ะดังแป้วเลยอ่ะคิดดูแล้วกัน ไอสารลดเหลือ50เลยละกันนะฮะ ก็เฮียเพิ่ม bet ลด bet เร็วหน่อยนะครับผมพอดีอุ้ยหมดตูดแล้วไม่ใช่อะไร เลขเดียวอยู่ bet 100นะครับ100เลยละกันมาสักรอบ100รอบที่2 อ่ะ สวยงามพระราม9พระราม8ยังไงต่อวะโอ้โหมาแบบทรงเหมือนจะไหลแต่ก็ไม่ไหลเอ็ดเคเอ่ยอัดอั้นเหลือเกินเหมือนจะขี้ออกแต่ก็ขี้ไม่ออกนะครับผม อะไรของมึงวันนี้200เลยละกัน วัดดวงกันไปเพื่อนมาเอาดิ 3,000 นี่ให้หมดเลย เฮียเอ่ย แม่งประชดนะลดเหลือ40 บาทก่อนแล้วกัน ให้อ่ะ อะไรวะมันแตะหมดเลยเหรอจริงหมดโปรแล้วนะ หมดโปรไวเกินน่าเพิ่ม bet ตั้งนาน โอเคมันเริ่มมาแล้วว่ะกลับมา 5,000 มันน่าจะกลับไปตั้งนานแล้วแหละสัตว์จาก 8,000 9,000 ตอนนี้เหลือ 5,000 แล้ว ไวแล้วถ้าเกินกูเล่น เล่นเนี่ยไม่ใช่หัวกันเลยทีเดียวเชียว ใช้ใจในการเล่นใช้ใจในการเล่นแล้วยังไงล่ะครับเอาดีช่วงเวลานี้มันไหลว่ะเพื่อน โบรโบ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 ไอ้ยังไงต่อโอ้โหเรียบร้อยมากี่3คำกำลังดีอร่อย อร่อยเลยหาอร่อยเลยมา ผาง2ผาง3ผาง20แล้วไหมเนี่ยไอ้สัตว์ เบ็ดสูงไม่เคยแตกเลยเพื่อนใจเย็นดิ มาหน่อยเถอะมาหน่อยเถอะขอแบบดอกเดียววัดผล วัดผลกันไปเลย แข่งอย่างวะ โอ้โหกูน่าเพิ่ม bet ตอนแรกนะท่านผู้ชมคือแบบ น่าหยอดน้ำข้าวต้มตั้งแต่เริ่มเกมนะครับมันไหลดีตั้งแต่ต้นเกมนะตอนนี้คือเงียบจัดเลยทีเดียวเชียว scatter มาสักทีสัตว์เอ๋ยมึงกว่าจะมา โอ้โหกูรอมาเนิ่นนานและยาวนานเหลือเกินมาดูว่า10หมุนนี้มันจะจ่ายหรือเปล่ากับ free spin ขึ้นยากแบบนี้กูว่าจ่ายหนักอะดิใช่ไหมแล้วขึ้นแบบรัวๆแบบนี้ไม่ค่อยจะจ่ายเท่าไหร่นะครับสังเกตดู เรามาดูดีกว่า มันจะแตกโบะแตกบะแตกโบะแตกบาไปลูก480ลูกเคเรียงรายรายล้อมเดี๋ยววะนี้ยังไงต่อครับผมซูชิแซลมอนแซลมอน รายดังดีดังดีจริงๆรายดังดีมากเลย ฮัลโหลสวยงาม สวยงามไปงั้นแหละสัตว์หมดโปรแล้วหรือเปล่า ไหนเพิ่งบอกเมื่อกี้เพิ่งชมมันไปนะครับนานๆขึ้น free spin แล้วมันจะแตกดี ไหนวะกูยังไม่เห็นเลย กูไม่น่าชมมันเลยนะ แจกแต่ฟักทองไอ้สัตว์ แจกเข้าไปคูณมึงอะ โอเคลูกเคตัวแพงครับผม 2,000 โอเคได้อยู่ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดอีก600แถมไป1ดอก เท่าไรเพื่อน 2,600 ไว้ไว้ไว้มาแล้ว เม็ดหรือเปล่า โอ้โหแจกคูณส่งท้าย ทำไมมันขึ้นหมื่นยากจังวะตานี้ เนาะ ยุดใส่แบบบุญหมดเลยรู้สึกนะบุญกูหมดแล้วทำบุญมา9วัดแล้วครับใช้ไปแล้ว8วัดตอนนี้ <laughs> เกมเดียว8วัดกันเลย สวยสวยเพื่อนสวย125ตุบตุบตับตับตุบตับตับฮัลโหลขึ้นไหม สวยรอบที่2มา ลุ้นรอบนี้แหละวัดเลยขอแค่ 3,500 ไหมตอนนี้ 7,500 นะขอแค่ 3,500 3,500เลิกเลย นะลูกนะ ขอร้องเลยแจกคูณสะสมสะสมไปก่อนชาร์จพลังขึ้นเตา รอปล่อยทีเดียว หรือไม่ปล่อยไว้สัตว์เงียบจัง อย่างนั้นแหละลูกคูณ18เข้าไป ฮัลโหลฮัลโหลตัวแพงตัวแพงไป 1,200 ครับท่านผู้ชมมาแล้วว่า ขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีก1,000 เดียวนะครับไม่ถึง1,000นี่800ขอเลยเหอะสักนิดสักหน่อยว่าถึงดอกนี้อ๋อยังแม่บอกใจเย็นๆเพื่อน ถึงเหอะเพื่อนนะ กูได้ไปเล่นเกมอื่นสักทีฮัลโหลลูกเคสวยงาม10,000เป็นที่เรียบร้อยและลอยเรียบ โอ้โห ทำ challenge หมื่นเนี่ยมันยากกว่าทุนร้อยทุนหลักร้อยขึ้นหมื่น โอ้โหคือแบบตอนแรกมันก็ไหลดีอยู่นะหลังๆนี้มันเริ่มเกลือแล้วว่ะ นะ โอ้โหใช้แบบเรียกว่าใช้บุญไปหมดแล้วตอนนี้ นิดหน่อยนิดหน่อยขอหมื่นได้13,000แล้วกันมึงคิดดูแล้วกัน แม่บอกเอาไปเลยพี่ ขอมากนะขอมากใช่ไหม เอาไปเลยสักทีนึงสวยเพื่อน ยังไงแถมไหมก่อนจากลาและลาจากหมด ก็โอเค โอเคเลย รอดเฉยกูได้มา 10,000K 13,000 นะผม ดอกนี้ก็ได้มา 5,900 นะฟรีสปินนี้ โอ้โห โล่งเลย ช่วงเวลานี้ก็โอเคอยู่ไม่น่าเกลียดนะ ผมได้มา 13,000 ใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับ ลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่เกมหน้าก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปแล้วผมเชิญใหม่ บ๊ายบาย